อาหารเสริมที่ทุกบ้านต้องมี Atomy Color Food วิตามินซี นะคะทานมาตั้งแต่เด็กไหมคะ อ๋อตอนเด็กๆขอคุณหมอเนาะคุณหมอขอวิตามินซีหนูหน่อย เม็ดเล็กๆใส่ซองเนาะสีเหลืองสีส้มนะคะอ่านะคะซึ่งผลิตภัณฑ์อ่า Atomy Color Food วิตามินซีค่ะเขาช่วยอะไรนะคะก่อนอื่นเขาทำมาจากอะไรนะคะ Color Food วิตามินซี Atomy Color Food วิตามินซีค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินซีที่เขามีสารสกัดวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนั้นยังมีผักผลไม้ห้าชนิดนะคะห้าชนิดซึ่งเขาใช้หลักการของผักผลไม้ห้าสีอันนี้เป็นหลักการของแพทย์แผนจีนบอกว่ามนุษย์เราคนเราถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีควรทานผักผลไม้ห้าสีต่อวันนะคะใช้ Color Food ก็คือ Color Food ก็คือสีนะคะเลือกเอามาสามสีนะคะอันแรกคือสีเหลืองอ่านะคะสีเหลืองก็คือมาจากมะม่วงแล้วก็ฟักทองนะคะส่วนสีแดงนะคะมาจากแคนเบอรี่แล้วก็ทับทิมส่วนสีขาวมาจากรากของต้นชิคกอรี่นะคะซึ่งในบรรจุภัณฑ์นะคะเขาก็ทำบรรจุภัณฑ์มาอย่างดีนะคะป้องกันอากาศแล้วก็แสงทั้งนี้เพราะอะไรคะวิตามินซีแพ้อากาศ แพ้อากาศร้อนแพ้ความชื้นนะคะสังเกตดูถ้าใครเคยทานวิตามินซีแบบที่เป็นเม็ดบรรจุอยู่ในกระปุก นะคะสังเกตไหมคะกระปุกที่ใส่วิตามินซีเป็นไงคะ ทึบเป็นสีชาบ้างเป็นแก้วก็เป็นสีชาเพราะว่าอะไรคะป้องกันความร้อนแสงนะคะเพราะว่าเวลาที่ใช้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไหมคะ เปลี่ยนสีนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ Atomy Colorful วิตามินซีของเราก็มีคุณสมบัติมีจุดเด่นของบรรจุภัณฑ์ก็คือบรรจุอยู่ในซองทึบแสงพกง่ายไหม ใครพกบ้าง อ่านะคะกี้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่พกติดตัวตลอดเวลาเนาะเครียดก็หนึ่งกรึบอ่านะคะนะ <laughs> เยี่ยม นะพอเครียดอีกทีก็อีกกรึบนะคะทานได้ทั้งวันนะคะเพราะปริมาณวิตามินซีไม่ได้สูงมากนะคะแล้วประโยชน์ของเขาดีอย่างไรนะคะอันนี้ประโยชน์ของวิตามินซีทั่วๆไปหนึ่งค่ะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะคะจากอะไรคะ อายุของเรายิ่งแก่โอ้ย นะมันยิ่งมากขึ้นนะคะมันคือทำให้เกิดความเสื่อมนะคะทำให้ร่างกายเสื่อมมันไม่ใช่แค่ เรื่องของผิวพรรณหน้าตานะคะ แต่อวัยวะภายในต่างๆของเราก็มีการเสื่อม การทำงานทำได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นพอสารมีสารต้านอนุมูลอิสระตัวเนี้ย มันจะช่วยลดความเสื่อมความชราของอวัยวะและก็ร่างกายเราได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ วิตามินซีเขามีในมีส่วนในการสร้างคอลลาเจนเพื่อการทำงานปกติของกระดูก ช่วยเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจนที่เขาไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยค่ะทำให้การทำงานของผิวหนังเราดีขึ้นด้วย ที่สำคัญค่ะ วิตามินซีช่วยป้องกันโรคหลอดเลือด สมองและหัวใจได้ด้วยนะคะ คอลลาเจนเป็นส่วนสำคัญของหลอดเลือดเรา การที่ร่างกายขาดวิตามินซีหรือมีวิตามินซีที่ไม่เพียงพอค่ะ ก็ทำให้เส้นเลือดของเราเปราะแล้วก็แตกง่ายนะคะ ที่สำคัญมากไปกว่านั้น เขามีอนุมูลอิสระเนาะเขาก็มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ปกติ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมคะว่าที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์โควิด ด้วยโรคระบาด โรคติดต่อทางเดินหายใจเหล่านี้นะคะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ดีขึ้น ร่างกายก็เจ็บป่วยน้อยลง หรือแทบไม่ป่วยเลยนะคะกี้ต้องบอกว่าในอันนี้ขอยืนยัน กี้เป็นคนหนึ่งค่ะ ในสถานการณ์โควิดที่มา ห้าหก ปีนี้ กี้ติดโควิดแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆ และในการติดครั้งนั้นไม่มีอาการรุนแรงเลยค่ะ ไอและมีไข้แค่หนึ่งวันหลังจากนั้นจะบอกว่ากี้ต้องไปทำงาน แล้วกี้ไม่ให้เพื่อนร่วมงานรู้เลย ซึ่งโชคดีที่เพื่อนร่วมงานรอบตัวไม่มีใครติดจากกี้ด้วยความที่เราป้องกันตัวเองและเราดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ วันนี้ทานวิตามินซียังคะอ่ะแล้วเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่านอกจากนี้ค่ะในใน Atomy Colorful วิตามินซีเรายังมีคอลลาเจนจากปลาด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่วันนี้ถ้าเลือกซื้อหาซื้อวิตามินซีกี้แนะนำค่ะ Atomy Colorful วิตามินซีที่นอกจากมีผักผลไม้สามสีนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีคอลลาเจนนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณช่วยเรื่องกระดูก ช่วยเรื่องเส้นเลือดของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งซองหลายคนสงสัยในหนึ่งซองมีปริมาณเท่าไหร่ มีวิตามินซีรวม ห้าสิบสามจุดหก มิลลิกรัม กี้ขอตีเป็นเลขกลมๆ หกสิบ มิลลิกรัมนะคะทำไมน้อยจัง หลายคนบอกโอ้ยทำไมน้อยจังในท้องตลาดอะมันมีตั้งห้าร้อยมิลลิกรัมพันมิลลิกรัม ทุกคนทราบไหมคะ การที่เรารับประทานวิตามินซีในโดสสูงๆ ปริมาณมิลลิกรัมสูงๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ร่างกายของเราเนี่ยค่ะมีข้อจำกัดในการดูดซึมวิตามินซี นะคะการที่รับประทานโดสสูงๆแปลว่าร่างกายที่ดูดซึมไม่ได้ต้องขับออก ฉี่ของคุณจะมีราคาแพง อ่านะคะเพราะเพราะว่าวิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำร่างกายดูดสามารถดูดซึมได้นะคะแต่ก็มีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นการทานรับประทานวิตามินซีในปริมาณต่ำๆโดสต่ำๆแต่ทานบ่อยๆเรื่อยๆ ทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีกว่าในประมาณหกสิบมิลลิกรัมนะคะร่างกายสามารถดูดซึมได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลยทีเดียวซึ่งโดสสูงๆลดลงไปนะคะเหลือสามสิบเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี แล้วการทานวิตามินซีในโดสสูงๆนะคะหรือแบบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อเนื่องกันติดต่อกันก็เป็นอันตรายต่อร่างกายอาจทำให้เกิดนิ่วในไตได้ แล้วที่สำคัญค่ะวิตามินซีเป็นวิตามินที่เรียกว่าเป็นกรด เขาเรียกว่า ascorbic acid นะชื่อทางการไม่ต้องจำนะไม่ต้องจำหลายคนบอกอู้มาวิชาการอีกแล้วนะอ่าพอมันเป็นกรดเป็นไงคะคนที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวง่าย เป็นคนอ่อนไหวที่กระเพาะ นะคะนะคะอ่านะเพราะฉะนั้นการรับประทานวิตามินซีก็แนะนำให้รับประทานหลังอาหารได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาระคายเคืองกระเพาะนะคะ